พวกเราก็เป็นตัวแทนจากเพื่อนๆ12 คนมารับรางวัลในวันนี้มาลุ้นรางวัลแล้วกันครับผม
อ๋อมาลุ้นรางวัล
ใช่ใช่ใช่
ครับ
พวกเรามาลุ้นรางวัลไงยังไง
ลุ้นรางวัล
ก็รางวัลที่เราเข้าชิงก็คือเป็น Best T-pop Influencer กับเป็น
T-pop
แฟน love
Fan Love Award ครับผม
มีความตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนคะกับการลุ้นรับรางวัล
ลุ้นรางวัล
อื
ก็เอาจริงรู้สึกว่าอยากมานั่งแบบว่าจอยๆ
ม
<laughs> รอฟังครับผมก็ไม่ได้คาดหวัง หมายถึงแบบว่า ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้แล้วกันแต่ว่าเราก็มาร่วมลุ้นรับแบบว่าก็ดีใจที่แค่ได้มีรายชื่ออยู่ในนั้นก็โอเคแล้วครับ
อืม ใช่ครับแล้วก็จริงๆมันมีของแฟน Love ใช่ไหมที่เป็นโหวต
จากแฟน
ก็ จากแฟนๆใช่ครับก็ยังไม่รู้ว่าชนะหรือไม่ชนะหรือยังไงแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่มาโหวตให้พวกเราครับ
ใช่ใช่ เอาจริงก็มีชื่อก็ดีใจแล้วครับผมเอาจริงๆรู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับก็รอลุ้นว่าวันนี้จะได้หรือไม่ได้หรือยังไงก็
ครับผม
ไปรอลุ้นครับ
ครับผม
จริงๆได้พูดกับเพื่อนๆบ้างไหมคะว่าแบบกับการลุ้นอะไรอย่างเงี้ยได้พูดกับเพื่อนๆไหม
อืม
ก็มีติดตามครับผมก็ ส่งกันมาในไลน์ว่ามีเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวมีแบบว่าอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ติดตามตลอดครับผมกับ
อืม
ครับ
เพื่อนๆครับ
อืม
ประมาณนี้
ก็อย่างงานแน่นเหมือนเดิมสำหรับ
ก็
ใช่
แน่นเหมือนเดิมครับ
ครับผมมีเรียกว่างานที่ทำกันอยู่เบื้องหลังอยู่หลังบ้านอะไรเงี้ยเรายังพูดอะไรไม่ได้มาก
ใช่
เออ
แต่ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวพอปล่อยออกมาทุกคนก็น่าจะ ได้รับชมแล้วก็รอความตื่นเต้นได้เลยครับ
ครับ
อีกครึ่งอีกที่เหลืออีกประมาณ3-4 เดือนงานเราแน่นทั้งหมดเลยไหมคะ
อืม ก็แน่นแน่นทั้งหมดเลยนะครับผม
โอ้ เรียกว่าข้ามปีเลยไหมลูก
ก็มี
โอ้โหเอาจริง
เหมือนกันครับมีเหมือนกันที่แบบว่า confirm ข้ามปีไปแล้วก็มี
ข้าม
อ่
ครับ
ใช่ 2
ล็อก
า
ปีก็มี
คิวข้ามปี
เออ
ใช่
ข้ามปีที่บอกมันบอกพอจะบอกได้ไหมว่ามันไปถึงเดือนไหนแล้วคิวงานของเรา
ในไทยหรือในต่างประเทศ
โอ้ เอาจริงถ้าเกิดถ้าไม่รู้บอกเลยเปล่าบอกคร่าวๆก็แบบก็คิวปลายปีหน้าครับ
ไปปีหน้าก็มีบ้างแล้วครับ
ปลายปีหน้า
ใช่ใช่ก็มีมาแล้ว
อืม แต่วันนี้6 โมงกดบัตรใช่ไหมลูก
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อใช่ครับ เป็นบัตรคอนเสิร์ต BUS Day ของปีที่2ครับรอบ
Membership
ใช่ครับ
Membership พรุ่งนี้เป็นรอบปกติครับผม
Happy Birthday the Sophomore ครับ
2 ขวบแล้วรู้สึกยังไงบ้าง <laughs> 2 ขวบแล้วรู้สึก
2 ขวบแล้วครับ
ใกล้ใกล้จะ 2 ขวบแล้วก็
ยังไงบ้าง
ก็ รู้สึกโตขึ้นอีกหนึ่งปีครับแล้วก็เหมือนปีที่ผ่านมาก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเยอะขึ้นมากๆเหมือนกันครับ
และความพิเศษในงานของครั้งเนี้ยครบรอบ2 ขวบเราเตรียมอะไรไว้เซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างครับ
ความพิเศษมันต้องเก็บให้มันพิเศษไง
นี่
อ่า
พี่เราเลยยังจะบอกว่าอะไรตอนเนี้ยยังบอกไม่ได้ไงเราต้องเก็บความพิเศษไว้ในวันที่พิเศษเท่านั้น
ใช่
นี่
เพราะฉะนั้นมันคือสิ่งที่พิเศษที่สุดแล้ว
ถูกต้อง
ใช่คือพวกเราก็
ถ้าอยากรู้ว่ามันพิเศษยังไงก็ต้องไปดูนะฮะวันที่6กับวันที่7 ธันวาคมนี้
ใช่
ครับผม
ก็คือพวกเราเตรียมตัวกันมานานมากจริงๆเพราะว่า สมมติคอนเสิร์ตมัน6 ธัน6 7ธันวาใช่ไหมครับพวกเรามีประชุมกันตั้งแต่หลายเดือนล่วงหน้ามากๆใช่ครับ
ใช่ประชุมกันหลายรอบด้วย
แล้วตอนนี้เรารู้สึกยังไงว่าตอนนี้เราเป็นเหมือนแบบ feel แบบไอคอนของเด็ก Gen Alpha ไปแล้ว
โอ้ย
อัลฟาเลยนะครับ
Alpha Gen Z ทั้งหมดเลย
พี่ๆก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับน้องๆก็ดีใจ
พี่เท่ไหมน้อง
พี่เท่ไหมน้องไม่คือก็ดีใจที่แบบว่าเป็นเหมือนเขาเรียกแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ด้วยก็
ครับ
ครับผมรู้สึกแต่ก่อนเราก็เป็นในเขาเรียกว่าแต่ก่อนตอนที่เราเด็กอะครับเราก็เป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่
แล้วก็มีไอดอล
เราก็มีไอดอล
มีอะไรอย่างเงี้ย
ในวันนี้ที่เราได้เป็นไอดอลเรารู้สึกว่าเราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้มันแบบเต็มที่ที่สุดครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่น้องๆหลายๆคนก็อยากจะเป็นแบบเหมือนพี่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบเหมือนเราก็เป็นแบบ
ไอดอล
เหมือนเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นไอดอลให้กับคนรุ่นใหม่
พี่ๆว่าไงครับพี่
ก็
พี่รู้สึกดีนะครับพี่ก็
เออ
เอาถ้าสมมติว่า สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องๆได้ก็รู้สึกดีใจมาก
ครับผมก็เอาเป็นไอดอลได้แต่ว่าก็เป็นตัวเองไปเถอะครับผม
ๆใช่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 
ๆใช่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 
ก็เด็กๆมันแบบติดตามเราเยอะเราเหมือนแบบมีต้องแบบระมัดระวังการกระทำหรืออะไรบางอย่างไหม
ก็
อืม
มีจริงๆก็มีครับที่แบบว่าจริงๆเราก็ดูตามความเหมาะสมด้วยว่ากลุ่มแฟนคลับหรือกลุ่มที่คอยมีเราเป็นไอดอลหรือว่า
อืม
support เราเป็นกลุ่มช่วงไหนบ้างอะไรก็มี concern กันอยู่ครับ
ครับผม
ครับแล้วหนึ่งแฟนคลับตัวยงเจ๊เกล
อ๋อ
อ๋อน้องเกล
เจ๊เกลนี่แบบโอ้โหของแฟนพันธุ์แท้เลย
สุดๆครับ
เป็นไงบ้างเอ็นดูน้องอะไร
ก็น้องเราก็น่ารัก
น่ารักน่ารัก
ใช่น่ารักน้อง
ถ้าจริงผมเพิ่งเจอแค่ครั้งเดียวแต่ว่า ก็มีหลายคนที่เจอเกลบ่อย
อืม
ใช่
แล้วพวกเราอะตกโดนแบบเสิร์ฟเกลบ้างไหม
เติมเกล
เออเติมเกล
เกลฮะ
ก็มีวันที่ไม่เจอก็รู้สึกว่าน้องน้องก็
วิ่งมาเล่นด้วยอะไรอย่างงี้ป่ะ
อัธยาศัยดีน่ารักตามสายเด็กอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าน่ารักครับเอ็นดูเอ็นดู
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ครับ
กันก้อน
โอเค
น้องก้อน ครับ
โอเค เห็นนะ
อ่ะฝากกดบัตรเย็นนี้หน่อยค่ะ
อย่างนี้เจอกัน
อ่า
ครับผมก็6โมงเย็นนี้ใช่ไหมครับก็มีกดบัตรนะครับ
ครับ
BUS Day The Sophomore ครับผมเป็นBUS Day ปี 2 ของเราครับผมกดได้แล้วนะครับผมเป็นรอบนี้เป็นรอบ
ครับ
เออ
Membership นะครับขอย้ำพรุ่งนี้ก็มีอีกวันหนึ่ง
<laughs>
เป็นรอบปกติ
ให้ได้กดเป็นรอบปกติให้ทุกคนได้กดครับจะได้แบบว่ามีหลายวันที่
ครับ
ครับ
เรามีคาถาให้แฟนๆไหมคะ
คาถ
สำหรับ
มือ
า
หลายคนหลายคนที่แบบ
ไวมือไว
เออแบบ
วอร์มนิ้วแล้วอะ
ทุกคนเตรียมพนมมือฮะเตรียม
เออ
ไปเน็ก
พนมมือพนมมือ อันนี้เน็กจัดไปอ่ะ
ผมอ่ะ โอ้
ผมจำได้ว่างานก่อนหน้านี้ก็แบบช่วงก่อนคอนเสิร์ตก่อนหน้านั้นผมกับเน็กก็
อ้าวเหรอ
ก็เป็นคนให้พรใช่ไหม
เคยให้ไปรอบหนึ่ง
ให้พรเหรอ อืม ต่อจากนี้
ต่อจากนี้
ก็ขอให้ทุกคน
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 ไม่ต้องเครียด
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 อย่าคิดมาก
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 กดได้ก็ได้
กดได้ก็ได้กดไม่ได้ก็ต้องได้
กดได้ก็ได้ กดไม่ได้ก็ต้อง
กดไม่
<laughs>
ได้
ได้ก็ไม่เป็นไร
กดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
มาดูด้วยความสุขก็พอ
มาดูด้วยความสุขก็พอสา
ไม่เป็นไรพอ
สู้ๆนะครับ
สู้ๆนะครับส
สู้ๆนะครับส
ขอบคุณครั
า
า
บ
ธ
ธุ
ุ
เออ
อ่าเลย
ก็ 6 โมงเย็นนี้ก็ให้เขาไปสู้ๆเนาะ
ครับผมฝากติดตามด้วยนะ
ครับผมมาสู้
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
ครับผม
แล้วแต่ดวงแล้ว
แล้วจะดวง
ๆพวกเราก็จริงๆพวกเราก็ลุ้นเหมือนกัน
อืม
ลุ้นว่าแบบจะหมดไม่หมดหรือยังไงพวกเราก็ลุ้นจริงๆลุ้นเหมือนกันครับ
ใช่
ไม่ถึง10 วิโซเอาแน่นอน
โอ้สาธุเลยครับพี่
6 โมงเย็นนี้รู้กันเนาะ
ได้ครับ
เอา
ได้ครับขอ
ครับ
เย็นนี้
ให้ทุกคนได้นะครับ
โอเคโอเคค่ะขอบคุณ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะเดี๋ยวน้องต้องเสิร์ฟหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวพี่ขอถ่ายครับผมไปถอยมันโดนแสงข้างหลังอ๋อเออ มันย้อนแสงนิดนึงขยับซ้ายหน่อยไหมครับ